เรื่องเล่าเพื่อนร่วมบ้านในซอยสนุก เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของแพร หญิงสาวที่เพิ่งเรียนจบ และได้งานทำในกรุงเทพ พร้อมกับเพื่อนสนิทอีกสองคนคือ โอ๊ตหนุ่มวิศวกรผู้ยึดมั่นในหลักการและเหตุผล และบีม หนุ่มออฟฟิศสายอาร์ตที่เชื่อในเรื่องลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยงบประมาณที่จำกัด พวกเขาทั้งสามคนตัดสินใจหาบ้านเช่าสักหลัง เพื่อแชร์ค่าใช้จ่ายกัน หลังจากคว้านน้ำเหลวมาหลายที่ ในที่สุดพวกเขาก็เจอ บ้านที่ใช่ ในเว็บไซต์ประกาศเช่าแห่งหนึ่ง มันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังใหญ่ ในซอยที่ชื่อดูเป็นมงคลว่า ซอยสนุก สภาพบ้านดูดี มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน และที่สำคัญ ค่าเช่าถูกกว่าบ้านอื่นในย่านเดียวกันเกือบครึ่ง มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ถูกขนาดเนี้ย โอ๊ตพูดขึ้นขณะที่พวกเขากำลังขับรถไปดูบ้าน อย่าคิดมากสิโอ๊ต เขาอาจจะรีบปล่อยเช่าก็ได้นะ ถ้าบ้านดีจริงก็น่าสนนะ ประหยัดไปได้เยอะเลย ฉันว่าเราควรเช็คประวัติบ้านดีๆ นะ บีมเสริม สวดมนต์แป๊บ เมื่อไปถึงบ้าน ลุงสมบัติเจ้าของบ้านท่าทางใจดีก็ออกมารอต้อนรับ บ้านหลังนั้นดูดีกว่าในรูปซะอีก สะอาดสะอ้านและดูกว้างขวาง ทำไมค่าเช่าถูกจังเลยครับลุง โอ๊ตยิงคำถามทันที อ๋อ พอดีลุงไม่ได้หวังกำไรอะไรมากหรอก แค่อยากได้คนดีๆ มาช่วยดูแลบ้านน่ะ ลุงสมบัติตอบด้วยรอยยิ้ม คนเช่าเก่าอ่ะเขาก็เพิ่งย้ายไปทำงานต่างจังหวัดน่ะ เลยว่างพอดี คำตอบของลุงดูมีเหตุผล พวกเขาจึงตกลงทำสัญญาและย้ายเข้ามาอยู่ในสุดสัปดาห์นั้นทันที เดือนแรกของการอยู่ร่วมกัน เต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้น พวกเขาจัดบ้าน ปาร์ตี้เล็กๆ และสนุกกับการมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเอง จนกระทั่ง เพื่อนร่วมบ้านที่มองไม่เห็น เริ่มแสดงตัวตน เรื่องแรกเกิดขึ้นกับแพร เธอมักจะได้กลิ่นแป้งเด็กหอมๆ ลอยมาจากห้องนอนเล็กที่ไม่มีคนอยู่ชั้นบน ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีใครใช้แป้งยี่ห้อนี้เลย และบางครั้ง เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกแก้วหรือลูกบอลเล็กๆ เด้งกับพื้นอยู่บนนั้น ต๊อก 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 บีม ซึ่งเป็นคนขวัญอ่อนที่สุดเจอก่อนใครเพื่อน เขาเล่าว่าหลายคืนแล้วที่เขาได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพืองกล่อมเด็กแผ่วเบา มาจากที่ไหนสักแห่งในบ้านตอนดึกๆ และลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขาก็มักจะถูกเปิดแง้มทิ้งไว้ ทั้งๆที่เขาแน่ใจว่าปิดมันสนิทดีแล้วก่อนนอน แน่นอนว่าโอ๊ตไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย บ้านเก่า ไม้มันก็ลั่นบ้าง เสียงจากข้างบ้านหรือเปล่า ลิ้นชักแกก็คงปิดไม่แน่นเองแหละ คิดมากนะ เขาจะพูดแบบนี้เสมอ แต่แล้วความเชื่อมั่นในเหตุผลของโอ๊ตก็เริ่มสั่นคลอน คืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก พวกเขานั่งดูหนังสยองขวัญกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง ตึง เสียงเหมือนคนกระทืบเท้าอย่างแรงดังขึ้นมาจากชั้นบน ทุกคนเงียบกริบและมองหน้ากัน ใครอยู่ข้างบนวะ โอ๊ตตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ ลมพัดประตูมั้ง โอ๊ตพยายามหาเหตุผล แต่ในใจเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่เสียงประตู เหตุการณ์เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง แพรตื่นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทะเลาะกัน เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงที่ดังรอดมาจากห้องนอนใหญ่ ห้องของโอ๊ต เธอจึงไลน์ไปหาเขา โอ๊ต แกเปิดทีวีทิ้งไว้หรอ เปล่านี่ ฉันใส่หูฟังเล่นเกมอยู่ แต่ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน นึกว่าเสียงจากห้องแกซะอีก พวกเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้กันแค่สามคนอีกต่อไป บรรยากาศที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นความหวาดระแวงและความกลัว ทุกคนเริ่มนอนไม่หลับ และมักจะมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นจนเกือบสว่าง จุดแตกหักเกิดขึ้นในคืนวันเสาร์ คืนนั้นโอ๊ตต้องอยู่เคลียร์งานด่วนที่บริษัท ปล่อยให้แพรกับบีมอยู่บ้านกันสองคน ทั้งสองคนไม่กล้าอยู่ห่างกันเลยแม้แต่น้อย ประมาณสี่ทุ่ม ขณะที่พวกเขากำลังดูทีวีกันอยู่ ไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบลงหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า แพรพูดเสียงสั่นพลางหยิบมือถือขึ้นมาเปิดไฟฉาย แพร บ้านอื่นไฟไม่ดับนะ บีมชี้ออกไปนอกหน้าต่าง บ้านทุกหลังในซอยยังคงมีไฟสว่างไสว มีแค่บ้านของพวกเขาหลังเดียวที่มืดสนิท และในความมืดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินมัน ครืด ครืด เสียงเหมือนคนกำลังลากเก้าอี้ไม้หนักๆอยู่บนชั้นสอง ตามมาด้วยเสียงสะอื้นไห้ของผู้หญิงที่ฟังดูเจ็บปวดและทรมานจับใจ แพร บีม เราออกจากบ้านกันเถอะ แพรตัดสินใจ แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ก้าวขา โครม เสียงเหมือนมีของใหญ่ตกกระแทกพื้นอย่างแรงดังขึ้นมาจากชั้นบน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เป็นความเงียบที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แพรกับบีมกอดกันตัวสั่น พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง และในความมืดนั่นเอง ประตูห้องนอนใหญ่บนชั้นสอง ก็ค่อยๆแง้มออกเองช้าๆ เอียด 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 ในช่องประตูที่แง้มออกมานั้น มีเพียงความมืดที่ดำสนิท แต่แพรกับบีมกลับรู้สึกเหมือนมีใครสักคน ยืนจ้องพวกเขาอยู่จากในความมืดนั้น เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความสิ้นหวัง ทันใดนั้น ลูกบอลยางสีแดงเล็กๆ ลูกหนึ่ง ก็ค่อยๆ กลิ้งออกมาจากห้องนั้น กลิ้งลงบันไดทีละขั้น ทีละขั้น มาหยุดอยู่ที่ปลายเท้าของพวกเขาทั้งสองคน นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้าย แพรกับบีมกรีดร้องสุดเสียง และวิ่งออกจากบ้านโดยไม่คิดชีวิต พวกเขาโทรหาโอ๊ตและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เมื่อโอ๊ตกลับมาถึงก็รีบพาเพื่อนทั้งสองคนไปนอนที่โรงแรมทันที วันต่อมาพวกเขารวบรวมความกล้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อเก็บของ แต่ไปกันแค่ตอนกลางวันแสกๆเท่านั้น ขณะที่กำลังขนของขึ้นรถ ป้าข้างบ้านคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทัก จะย้ายออกกันแล้วหรอหนู ทนกันเก่งนะ อยู่ได้ตั้งหลายเดือน ทำไมหรอครับป้า โอ๊ตถาม ป้าคนนั้นมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบ ก็บ้านหลังนี้สิ เมื่อปีก่อนมีครอบครัวหนึ่งมาเช่าอยู่ พ่อแม่ลูกชายเล็กคนหนึ่ง ตอนแรกก็ดูมีความสุขดี แต่พักหลังได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันทุกวัน ได้ข่าวว่าผู้ชายตกงานแล้วติดเหล้าหนัก จนคืนหนึ่ง เสียงทะเลาะมันดังกว่าปกติ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด แล้วทุกอย่างก็เงียบลง แพร บีม และโอ๊ตยืนนิ่งตัวแข็งราวกับถูกสาป ก็เพราะตำรวจบอกว่าพ่อยิงเมียกับลูก และก็ยิงตัวเองตายตาม ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้ได้นานสักราย ได้ยินว่ายังอยู่กันครบเลยนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน เขาชอบทะเลาะกันเสียงดัง เมื่อได้ฟังความจริงทั้งหมด พวกเขาก็รีบขนของที่เหลือขึ้นรถ และขับออกไปจากซอยนั้นทันที ไม่เคยหันกลับไปมอง ไม่เคยติดต่อลุงสมบัติเพื่อขอเงินมัดจำคืน เพราะพวกเขารู้แล้วว่าทำไมค่าเช่าบ้านหลังนี้ถึงได้ถูกนัก มันไม่ได้ถูกเพราะเจ้าของบ้านใจดี แต่ที่มันถูกก็เพราะ เพื่อนร่วมบ้านที่อยู่ที่นั่นมาก่อน เขาไม่เคยคิดจะย้ายออกไปไหน และบางทีพวกเขาอาจจะแค่เหงา และกำลังมองหาเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วยกันตลอดไป